สโมสรหนองบัวพิชยะ FC NPFC NPFC เจ้าแห่งลูกเตะเขาก็ต้องที่นี่สโมสรหนองบัวพิชยะ FC หนองบัวพิชยะ FC ที่นี่เราพร้อมเป็นแชมเปี้ยน NPFC เราพร้อมสะบัดธงและศึกคาเนี้ยเราก็พร้อมเป็นแชมเปี้ยนหนองบัวพิชยะ FC ที่นี่เราพร้อมเป็นแชมเปี้ยน NPFC เราพร้อมสะบัดธงและศึกคาเนี้ยเราก็พร้อมเป็นแชมเปี้ยนพวกเราเป็นทีมภูมิภาคเป็นทีมเล็กๆพวกเรามีมิตรภาพพวกเราพร้อม respect ให้กับแฟนบอลไทยทีมอื่นทุกๆทีมและด้วยน้ำใจนักกีฬาเราพร้อมจะบอยบินจากไก่รองบอลสู่พญาไก่ชนธงของสโมสรสะบัดคู่ธงไตรรงค์นักฟุตบอลคุณภาพยิ่งกว่าเครื่องจักรกลชื่อเสียงยังคงอยู่และความดียังคงทนจากฟุตบอลกลมๆที่ทำให้คนน่ะเพลิดเพลินเป้าหมายคือที่หนึ่งทางที่เรานั้นเลือกเดินจากตอนนี้มันก็คงไม่ยากเกินวางแผนออกรบค่ายก็และอย่างเชิงทุกอย่าง perfect แฟนบอลก็ภูมิใจทำให้หนองบัวลำพูมีชื่อในลีกฟุตบอลไทยเหตุการณ์ทั้งสนามไม่ว่าจะเด็กหรือผู้ใหญ่ทั้งในบ้านและนอกใจให้ทีมพญาไก่ชนทีมพญาไก่ชนทีมพญาไก่ชนรวมพลังกายใจให้ทีมพญาไก่ชนทีมพญาไก่ชนทีมพญาไก่ชนและกูก้องร้องตะโกนว่าเรามาเชียร์น้องบัวน้องบัวพิชยะ FC แดดจะร้อนเพียงใดทีมเรายังสู้อยู่ NPFC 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 เจ้าแห่งลูกเตะเขาก็ต้องที่นี่สโมสรหนองบัวพิชยะ FC NPFC NPFC เจ้าแห่งลูกเตะเขาก็ต้องที่นี่สโมสรหนองบัวพิชยะ FC หนองบัวพิชยะ FC ที่นี่เราพร้อมเป็นแชมเปี้ยน NPFC เราพร้อมสะบัดธงและศึกคาเนี้ยเราก็พร้อมเป็นแชมเปี้ยนหนองบัวพิชยะ FC ที่นี่เราพร้อมเป็นแชมเปี้ยน NPFC เราพร้อมสะบัดธงและศึกคาเนี้ยเราก็พร้อมเป็นแชมเปี้ยนรวมพลังกายใจให้ทีมพญาไก่ชนทีมพญาไก่ชนทีมพญาไก่ชนรวมพลังกายใจให้ทีมพญาไก่ชนทีมพญาไก่ชนทีมพญาไก่ชนและกูก้องร้องตะโกนว่าเรามาเชียร์น้องบัวน้องบัวพิชยะ FC แดดจะร้อนเพียงใดทีมเรายังสู้อยู่ NPFC NPFC Hey, yeah, that's right. FC NPFC เจ้าแห่งลูกเตะเขาก็ต้องที่นี่สโมสรหนองบัวพิชยะ FC NPFC NPFC เจ้าแห่งลูกเตะเขาก็ต้องที่นี่สโมสรหนองบัวพิชยะ FC หนองบัวพิ พิชยา FC ที่นี่เราพร้อมเป็นแชมเปี้ยน NPFC เราพร้อมสะบัดธงและศึกคาเนี้ยเราก็พร้อมเป็นแชมเปี้ยนหนองบัวพิชยา FC ที่นี่เราพร้อมเป็นแชมเปี้ยน NPFC เราพร้อมสะบัดธงและศึกคาเนี้ยเราก็พร้อมเป็นแชมเปี้ยนภาคอีสานคุณก็รู้เรากำลังมาเติมไฟอยู่ในใจพร้อมกับแรงศรัทธา NPFC ทีมนี้เรายังมากับความมั่นใจและพร้อมแฟนบอลก็ภูมิใจทำให้หนองบัวลำพูมีชื่อในลีกฟุตบอลไทยให้กันทั้งสนามไม่ว่าจะเด็กหรือผู้ใหญ่ทั้งในบ้านและนอกบ้านทีมเราพร้อมไฟรวมพลังกายใจให้ทีมพญาไก่ชนทีมพญาไก่ชนทีมพญาไก่ชนรวมพลังกายใจให้ทีมพญาไก่ชนทีมพญาไก่ชนทีมพญาไก่ชนและกูก้องร้องตะโกนว่าเรามาเชียร์น้องบัวน้องบัวพิชยา FC แดดจะร้อนเพียงใดทีมเรายังสู้อยู่ NPFC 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 เจ้าแห่งลูกเตะเขาก็ต้องที่นี่สโมสรหนองบัวพิชยา FC NPFC NPFC เจ้าแห่งลูกเตะเขาก็ต้องที่นี่สโมสรหนองบัวพิชยา FC หนองบัวพิชยา FC ที่นี่เราพร้อมเป็นแชมเปี้ยน NPFC เราพร้อมสะบัดธงและศึกคาเนี้ยเราก็พร้อมเป็นแชมเปี้ยนหนองบัวพิชยา FC ที่นี่เราพร้อมเป็นแชมเปี้ยน NPFC เราพร้อมสะบัดธงและศึกคาเนี้ยเราก็พร้อมเป็นแชมเปี้ยนพวกเราเป็นทีมภูมิภาคเป็นทีมเล็กๆพวกเรามีมิตรภาพพวกเราพร้อม respect ให้กับแฟนบอลไทยทีมอื่นทุกๆทีมและด้วยน้ำใจนักกีฬาเราพร้อมจะบอยบินจากไก่รองบอลสู่พญาไก่ชนธงของสโมสรสะบัดคู่ธงไตรงนักฟุตบอลคุณภาพยิ่งกว่าเครื่องจักรกลชื่อเสียงยังคงอยู่และความดียังคงทนจากฟุตบอลกลมๆที่ทำให้คนนั้นเพลิดเพลินเป้าหมายคือที่หนึ่งทางที่เรานั้นเลือกเดินจากตอนนี้มันก็คงไม่ยากเกินวางแผนออกรบค่ายก็และอย่างเชิงทุกอย่าง perfect แฟนบอลก็ภูมิใจทำให้หนองบัวลำพูมีชื่อในลีกฟุตบอลไทยเหตุการณ์ทั้งสนามไม่ว่าจะเด็กหรือผู้ใหญ่ทั้งในบ้านและนอกบ้านทีมเราพร้อมไฟรวมพลังกายใจให้ทีมพญาไก่ชนทีมพญาไก่ชนทีมพญาไก่ชนรวมพลังกายใจให้ทีมพญาไก่ชนทีมพญาไก่ชนทีมพญาไก่ชนและกูก้องร้องตะโกนว่าเรามาเชียร์น้องบัวน้องบัวพิชยา FC แดดจะร้อนเพียงใดทีมเรายังสู้อยู่ NPFC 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 เจ้าแห่งลูกเตะเขาก็ต้องที่นี่สโมสรหนองบัวพิชยา FC NPFC NPFC เจ้าแห่งลูกเตะเขาก็ต้องที่นี่สโมสรหนองบัวพิชยา FC หนองบัวพิชยา FC ที่นี่เราพร้อมเป็นแชมเปี้ยน NPFC เราพร้อมสะบัดธงและศึกคาเนี้ยเราก็พร้อมเป็นแชมเปี้ยนหนองบัวพิชยา FC ที่นี่เราพร้อมเป็นแชมเปี้ยน NPFC เราพร้อมสะบัดธงและศึกคาเนียวเราก็พร้อมเป็นแชมเปี้ยนรวมพลังกายใจให้ทีมพญาไก่ชนทีมพญาไก่ชนทีมพญาไก่ชนรวมพลังกายใจให้ทีมพญาไก่ชนทีมพญาไก่ชนทีมพญาไก่ชนและกูก้องร้องตะโกนว่าเรามาเชียร์น้องบัวน้องบัวพิชยะ FC แดดจะร้อนเพียงใดทีมเรายังสู้อยู่ NPFC NPFC Hey, yeah, that's right. NPFC NPFC เจ้าแห่งลูกเตะเขาก็ต้องที่นี่สโมสรหนองบัวพิชยะ FC NPFC NPFC เจ้าแห่งลูกเตะเขาก็ต้องที่นี่สโมสรหนองบัวพิชยะ FC หนองบัวพิชยะ FC ที่นี่เราพร้อมเป็นแชมเปี้ยน NPFC เราพร้อมสะบัดธงและศึกคาเนียวเราก็พร้อมเป็นแชมเปี้ยนหนองบัวพิชยะ FC ที่นี่เราพร้อมเป็นแชมเปี้ยน NPFC เราพร้อมสะบัดธงและศึกคาเนียวเราก็พร้อมเป็นแชมเปี้ยนภาคอีสานคุณก็รู้เรากำลังมาเติมไฟอยู่ในใจพร้อมกับแรงศรัทธา NPFC ทีมนี้เรายังมากับความมั่นใจและพร้อมประกาศศักดาประตูอยู่ข้างหน้านักกีฬาจะฟาดแข้งพูดถึงเรื่องความสามัคคีที่นี่เขาแข็งแรงพร้อมที่จะสู้ที่จะวิ่งแซงแมตช์ไหนลีกไหนเราก็พร้อมที่จะแจมกองหน้าพร้อมบุกทะลุทะลวงกองหลังหรือว่าปีกซ้ายขวาแข็งยิ่งกว่าเหล็กที่ไม่อาจจะดักได้ประตูเราโคตรจะเหนียวบอกเลยว่ายิงไม่ง่ายทุกอย่าง perfect แฟนบอลก็ภูมิใจทำให้หนองบัวลำพูมีชื่อในลีกฟุตบอลไทยให้กันทั้งสนามไม่ว่าจะเด็กหรือผู้ใหญ่ทั้งในบ้านและนอกบ้านทีมเราพร้อมไฟรวมพลังกายใจให้ทีมพญาไก่ชนทีมพญาไก่ชนทีมพญาไก่ชนรวมพลังกายใจให้ทีมพญาไก่ชนทีมพญาไก่ชนทีมพญาไก่ชนและกูก้องร้องตะโกนว่าเรามาเชียร์น้องบัวน้องบัวพิชยะ FC แดดจะร้อนเพียงใดทีมเรายังสู้อยู่
โอเค โอ้ฉุกละหุกฉุกละหุกวันนี้ไม่ไหวเหมือนกันนะครับ ไปทาง YouTube เนาะ รอดูเนาะ YouTube จะมีขนาดไหนนะฮะ มันไหลได้เปล่าเนี่ย เช็คก่อนนะครับเช็คก่อน ก็เดี๋ยวรอกันเข้ามาสักหน่อยเนาะ มันเป็นอะไรเนี่ย หรือหลุดไปแล้ว โอเคได้อยู่เนาะได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่ ยังไงก็ไปเรื่อย นะครับก็ ขออภัยด้วย Facebook มีปัญหาช่วงหลังติดตัวเหลืองมาเรื่อยนะ มาเรื่อยเลยก็ไม่รู้จะแก้ยังไงอะฮะ นะเอาไปน่าจะ ท้ายๆฤดูกาลหรือว่าปีหน้าเลยนะครับ ก็ขอขอบคุณก่อนนะเจสปอร์ตนะครับบ้านยาจันทคุณพรณพันธ์เฮานะครับทรัพย์ทวีวัสดุ เอ็มการโยธา2019 เปี่ยมสุขคาเฟ่แล้วก็ราชสีห์อีสานฟาร์มนะฮะ ก็เหมือนเดิมนะก่อนเกม วันนี้เตะวันอาทิตย์ก็เลยว่างมาก่อนเกมเนาะถ้าวันศุกร์นี่มันก็จะนานเกินไปแล้วก็ผลวันเสาร์นี่โอ้โห ผลวันเสาร์นี่ไม่ไหวเหมือนกันนะครับ นะ แบบ โอ้ระยอง พลิกกลับมาชนะสุโขทัยอ่ะ2-1อ่ะครึ่งแรกโดน 1-0 ก่อนแล้วก็เกมสูสีเกมโขทัยก็ใช้ได้ แล้วมาโดนทีเด็ดในช่วง ครึ่งหลังของระยองนะลูกทีมของโค้ชโบก็ กลับมาชนะได้แล้วก็โดนแดงด้วยเนาะหลังจากที่ คือเกมมันสูสีแหละเนาะระยองเขาก็ทำได้ดีนะครับแล้วก็หลังจากที่สุโขทัยนำ 1-0 ในช่วงครึ่งแรกเลอสันเทียมราชจัดให้แต่ว่า ครึ่งหลังไม่ดีแล้วก็จอห์นบัตโจมีการบาดเจ็บโดนเปลี่ยนออกไปครึ่งหลังเกมไม่ดีบัตโจไม่อยู่แล้วก็ โดนพับอยู่นะแล้วก็ตีเสมอได้กันต่อพลนะพลิกยิงสวยมากลูกนั้นแล้วก็ อีกไม่กี่นาทีต่อมาไปหม่งเข้าประตูตัวเองไอ้คาวดิโออ่ะ อยู่ดีไปหม่งเข้าประตูตัวเองดื้อๆเรียบร้อยครับ 2-1 สักพักมันไปโดนไอ้ใบแดงอีก ยกขาสูงแล้วไปโดนหน้าเขาอ่ะไปโดนหน้าทิศบุตรจินดา ดื้อๆครับดื้อๆเลยนะ นะครับเอาภาพหายอีก โอ้ตายแล้ววันนี้ เดี๋ยวแก้กันไปเรื่อย ยังอยู่ไหมเนี่ยครับคอม หน้าจอเป็นไง สักครู่นะสักครู่นะ ภาพหายแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ฟังแต่เสียงก็ได้ว่าเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง แนวใดนี่ ภาพหายไม่เป็นไร ฟังแต่เสียงก็ได้ว่าเนาะ <laughs> เอาใหม่ อ่ะเสียงมันยังอยู่อะเนาะเสียงมันยังอยู่แล้วก็ไปกันเรื่อยๆแล้วกันเนาะ ช่วงหลังมานี่ สงสัยอยากได้คอมใหม่ว่านี่รายการนี่ เพียนนี่ <laughs> เออ สักครู่นะครับสักครู่ ลองแก้นิดนึง แต่ไลฟ์มันยังอยู่ไหมอะ ทำไมของผมมันชอบเด้งออกไปอ่ะ ยังอยู่ไหมครับ เนี่ย น่าจะหลุดออกไปอ่ะทีนี้ โอ้ ลมไหมวันนี้ <laughs> ไปหลังเกมเนาะไปหลังเกมดีกว่าเนาะ มันเป็นอะไร เดี๋ยวเช็คแป๊บหนึ่งครับ ยังอยู่ไหมครับ พิมพ์มาบอกหน่อยพิมพ์มาบอกหน่อย โอเค จะต้องมาทำ YouTube อย่างเดียวแล้วมั้ง นะ ฮะ เมื่อกี้ว่าจะลองไลฟ์ Facebook มันก็ไม่ได้ไลฟ์ใช้มือถือไลฟ์อ่ะ ผมว่าจะใช้มือถือไลฟ์ก็ โอเคเอาไว้ สัปดาห์หน้าเลยดีไหม <laughs> ขออภัยที่เข้ามาดูก็ไม่มีข้อมูลให้นะ เนาะโอเคนะครับขออภัยเดี๋ยวเจอกันวันหลังดีกว่านะครับโอ้โหอุตส่าห์เตรียมมาแต่ว่าเครื่องมืออุปกรณ์ไม่พร้อมวันเนี้ย นะ อ่ะเดี๋ยวเซิร์ฟไปแล้ว แต่เริ่มมีปัญหานี่ย้าย มาเนี่ย เริ่มมีปัญหาตอนย้ายมาไลฟ์ที่ร้านนะครับไม่รู้เป็นไร มา <laughs> มาไม่มา มาไม่มา อะไรนะ โอเคไว้โอกาสหน้าแล้วกันนะครับขอบคุณทุกการติดตามเนาะก็ โอ้เดี๋ยวกลับไปแก้กันปัญหายกใหญ่เลยนะครับโอเควันนี้ก็เจอกันใหม่สวัสดีครับ